สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม สำหรับมื้อนี้พาทุกท่านออกมาหาในอยู่ในกินที่เก่าครับผม ออกมาปักเบ็ดนะครับเนาะ นี่ละไม้เฮากับด้านหลังนี่ครับขั้นแท่นี่ละ ย่างลงไปด้านล่างนู้นครับ เบิ่งว่าสิมีปลาบ่เนาะครับเนาะ บ่ได้มาโดนแล้วครับไม้นี่ก็ ห่างหายไปโดนอยู่ รวมๆสองเดือนได้อยู่ กลับมารอบนี้มาลองเบิ่งนำกันครับสิหมานหรือบ่หมาน สำหรับเหยื่อก็เป็น เหยื่อไส้เดือนนะครับ นี่ครับตัวใหญ่ๆเสีย ผมก็จะบ่ใส่ยาวดอกครับสิใส่ประมาณนี้ล่ะตัดตัดตัด หย่อนเลยเหนียวดีครับไส้เดือนใหญ่ๆสิบ่ต้องใส่หลายก็ได้ดอก เบ็ดก็เอามาหกสิบเจ็ดสิบหลังครับบ่รู้ว่าสิใส่เบิดบ่นะครับเนาะ ถือมานำซื่อๆครับ เพื่อใส่บ่เบิด หม่องใส่เบิดก่อนกะ ไปส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเขาก็มีหน้าอยู่แค่นี้แหละครับให้เดียวนี่ ฮ้อนหม่องถุงยางขาวๆนุ่นก็พอละครับผม หน้าของพ่อลุงในป่าเพิ่นเนาะเพิ่นบอกมาใส่ครับ ตัดหญ้าแล้วมาใส่เลยว่าซั่นทางยางแปลนดีคักเพิ่นว่า เลยมาลองเบิ่งนะครับผมปะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับผมไปเสียบเหยื่อนำกันครับบัดนี้ นี่ก็เป็นเวลาสิหกโมงแล้วเด้ครับนี่ ตะเว็นกำลังสิลงดินแล้ว ลูกหลานมาหาอยู่หากินเด้อ ไม่ไงไม่ไงเอ้ย ลูกหลานมันหมานเด้อมื้อนี้ ให้ใส่ก็บ่หลายแล้วน้ำบกเร็วครับ ฝนเริ่มทิ้งช่วงแล้วเนาะ สามสี่มื้อมานี่ฝนบ่ตกแล้ว น้ำก็ลงเร็วครับ อันด้านหน้านี่ก็เป็นเขาหน้าปังครับผมนี่ เพิ่นกำลัง กำลังเริ่มก้มแล้ว อีกบ่โดนก็ได้เกี่ยวแล้วครับผมนี่เดี๋ยวเบิ่ง ทางบ้านผมเพิ่นเฮ็ดนาปังเนาะ เฮ็ดนาเบิดปีครับ ปีหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อ ส่วนหน้าปีก็ เฮ็ดอยู่แต่ว่ายังส่วนหน่อยก็บ่ได้เกี่ยว เพราะว่าน้ำที่ท่วมซุปีครับทางนี้ ไป เสียบเหยื่อนำกันครับผม ไม้นี่ก็เป็นไม้มหาชนอยู่นะครับคนก็มาดูอยู่ <laughs> ไม้ใส่บ่หลายผมก็จะใส่แหย่ๆกันไว้นี่ละ ถ้าบ่หมานก็ถือว่ามาเล่นทงเล่นหน้านำกันนะครับเนาะ รับชมบรรยากาศไปนำกันครับ หลังจากเลิกงานมาก็มาหาอยู่หากินจังซี่ล่ะครับซุมื้อซุมื้อ ก็ได้ปลาไปอยู่ไปกินแลงครับ ตัดเลย นี่ก็ปลาไหลนี่ก็หลายอยู่เด้ครับผม ปลาไหลนี่ ไม้นี่ก็ ดงปลาไหลซะ อีพี่ที่เฮามาใส่ได้ปลาไหลหลายๆล่ะครับผมไม้นี่ก็ได้ ผมก็จะใส่แอบๆไว้นั่นล่ะครับผม วางติดพื้นไปเลยเนาะครับเนาะ ไม้ เอ้ยน้ำก็แห้ง <laughs> โอ้ ปลาไก่เบ็ดก็ ใส่ได้เท่าไรก็เอาซ้ำนั่นครับมื้อนี้ น้ำก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับเมื่อว่า โซนนี้ต่ำเนาะข้างบนน่ะมันสูง จะสิมีป่าบ่ดอกครับไป เดี๋ยวผมไล่เสียบเหยื่อไปก่อนครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำกันตอนยามนะครับผมเนาะ มาพอๆกันครับไป ครับผม ใส่เบ็ดกับบ่แล้วดอกครับนี่ เหลือเต็มกำมือคือเก่าแหละครับผม บ่มีหมายสิใส่หรอครับผม ย่างอ้อมหาก็แห้งเบิดครับ <laughs> สิใส่ไปประมาณจักสี่สิบหลังนี่แหละครับผมเนาะ เอาบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำกันครับผมยามจักรอบนึงเนาะ อ่าเดี๋ยวกลับเข้าบ้านไปกินข้าวแลงก่อน จะออกมายามน้ำกันจักรอบนึงครับผมไป สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้พาทุกท่านออกมายามเบ็ดครับผม เบ็ดเหยื่อใส่เดือนใส่ไว้เมื่อวานนี่เนาะช่วงค่ำๆครับ ว่าสิออกมายามแต่เมื่อคืนนี่ครับผม พอใส่เบ็ดแล้วกลับเข้าไปกะ ฟ้าฮ้องฟ้าเหลี่ยมครับโอ้ ก็เลยตัดสินใจบ่ออกมาซะเลยครับผมยามทีเดียวรอบเช้าเลยเนาะ ใส่เบ็ดก็ได้ใส่แค่ประมาณสามสิบหลังนี่แหละครับผม บ่ได้ใส่หลาย หมายใส่ก็บ่มีเนาะ น้ำเบิดละครับผมได้ใส่หน้าให้เดียวสองให้นี่ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำกันครับผม มันสิหมานหรือบ่หมานเนาะรอบเช้า เป็นจังได ก็ได้ปลาไปอยู่ไปกินบ่ครับ ลูกหลานมาหาอยู่หากินเด้อ ลูกหลานมันหมานเด้อคนนี้เอ้ย หลังแรกอยู่นี่ครับผม หลังแรกบ่มีหยัง ถ้าบ่หมานก็ถือว่ามาเล่นทุ่งเล่นนาน้ำกันนะครับเนาะ รับชมบรรยากาศไปน้ำกันครับ หมายก็เงียบเงียบเงียบกิ๊บเลย <laughs> น้ำก็บ่มี <laughs> น้ำแห้งนี่จากเบิดละครับผม ยามบ่มีเหยื่อก็น้ำหลายหลาย แต่ยามมีเหยื่อมาใส่บัดน้ำบกเบิดละครับ ไปไปลุ้นกันครับไปลุ้นน้ำกัน เพื่อหมานติดไม้ติดมือกลับบ้านเนาะ กับข้าวกับน้ำครับ พอได้ปลาวิวไปกินนี่ก็ไข่ นี่หลังที่สอง เงียบกิ๊บ ปลาไหลครับผมนี่ติ้วจนว่า หมากเบ็ดขาดไปเลย อืม หลังนี้ เงียบ มีปลาดุกปลาหยัง ติดเบ็ดให้แน่บ่ นี่ก็เงียบ โอ้หลังนี้ครับผม โค้งเลยครับผมขั้นเบ็ดผม กันนะปางอยู่ให้บ่ นี่ นี่ครับ เอาตัวแรกแหกมันครับผมเก็บครับ อะไรมาแล้วหนึ่งตัวแล้วครับผม โอ้หลังนี้ก็โค้งลงไปคุณครับผม ขั้นเบ็ดผมปางที่อยู่ให้บ่ หืมหืมหืม หืมเป็นปลาอย่างครับผม หลังนี้เห็นดึงนิดนิดนิด แต่คือดึงคอยเถอะ โอ้ปลาเข็งครับปลาเข็ง ดึงไปเลย ชึบ นี่ตัวที่สองครับผม เอาพอได้ตื้มกันเนาะครับเนาะพอได้ไปปน เก็บครับผมอ่านหมานหมานหมาน อย่างนี้ครับผม เกี่ยวกอเขาพันลูหมูอยู่อยู่ครับ ปลาไหลครับผม ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ นี่ครับผม ตัวที่สองมันมันครับผมเก็บครับ เดี๋ยวอ้อมแล้วครับผมเดี๋ยวอ้อมแล้วโอ้ นี่กินบ่ลึกปานใด เงียบอยู่ครับผม อืมหลังนี่ ดึงเบ็ดลงไปจำดินพุ่นครับผม ปลาอยู่ให้เด้อ พุ่นเบิ่งนะครับผม ขั้นเบ็ด ไอ้สิปลาไหลมาสองตัวนั่นแหละครับผม เนาะ นี่ใส่เบ็ดประมาณสามสิบหลังครับนี่ สามสิบกว่าหลังครับ ก็ถือว่าบ่เป็นหยังครับผมนี่ล่ะ การหาอยู่หากินเนาะ มีมือหมันหน่อยหมันหลายมือได้มือบ่ได้ครับผม บ่เป็นหยังเป็นเรื่องธรรมดา บ่ท้อครับผมหาไหม หาไหมหาไหม ลองหาเลาะเบิ่งไม้ไหมครับผม เอา นี่หลังสุดท้ายครับผมบันทึกปลาไหลหน่อยตัวนึงซะ <laughs> บรรยากาศครับผมพระอาทิตย์กำลังสิขึ้นเนาะโอ้เบิ่งยุงครับผมยุงสุดยอดแล้ว ไม้นี่ ยุงปลาครับผมยุงเออ ไป สำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็นคลิปแบบสั้นๆครับผมเนาะหาอยู่หากินแบบง่ายๆครับผมชิวๆเลยมือนี่ ครับก็ถือว่าบ่แหวนะครับผมก็ได้ปลาไหลสองสามตัวอยู่ ก็ได้อ้อมหนึงพอดีอยู่เนาะอืม จะได้ก็ขอฝากจักหน่อยครับผมฝากทุกท่านซอยกด ซับสไครบ์ เนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจผมครับผมหาคลิปมาลงให้ทุกท่านได้ชมต่อไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับ อี พี นี้ก็สิได้ขออำลาทุกท่านไปก่อน จังไดเราจังกลับมาพบพ้อกันใหม่ อี พี ต่อไปครับผม ว่าจะไปหาอยู่หากินแนวใดหมายใดเนาะ หมานหรือบ่หมานก็ขอฝากทุกท่านซอย เบิ่งซอยแง่งคือเก่านั่นแหละครับ ไปครับผม ขอตัวเก็บของกลับบ้านก่อนครับ สวัสดีครับ